ตึง และหายใจออกงอเข่า จากนั้นประสานมือที่ท้ายทอย หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นมาครึ่งมาครึ่งทางเอาศอกขวาแตะเข่าซ้ายและค้างท่าเยี่ยม ยกขาขึ้นด้วยค่ะ เยี่ยมมาก ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง ขมแมวหน้าท้องไว้ นับสาม จินตนาการท่าศพนะคะที่กั้นลมหายใจ นับสี่ นับห้า นับหกเยี่ยมมากนับเจ็ดให้มันได้อย่างนี้สินับแปด และเก้าวางลง ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหน้าท้องหายใจเข้าออกลึกๆหายใจเข้ายกขาขวาขึ้นมาค่ะหายใจออกงอเข่า ยกลำตัวขึ้นมาหายใจเข้ายกลำตัวหายใจออกบิดลำตัวด้านข้างศอกซ้ายแตะเข่าขวาออกมาเยี่ยมมากอย่างนั้น ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า นับหก นับเจ็ด นับแปด และเก้าวางลง โอเคนะคะจากนั้นหายใจเข้ายกขาทั้งสองข้างขึ้นมาตั้งฉากกับเพดาน90 องศายืดเหยียดแม้กระทั่งปลายนิ้วเท้า แล้วก็กางแขนเสมอไหล่กางแขนเสมอไหล่ อย่างนั้นเลยค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจออกบิดลำตัวด้านข้างเอาขาไปแตะแขนซ้าย อย่างนั้นเลยมะปางลูกค้างท่านับหนึ่ง นับสอง
วางไว้เลย
นับสามถ้าใครแตะไม่ได้ให้อยู่ในระดับนะคะนับสาม นับสี่ และหายใจเข้ายกขึ้นมาตั้งฉากกับเพดานและหายใจออกสลับทำอีกฝั่ง เยี่ยมเยี่ยมมากอย่างนั้นเลยค้างท่านับหนึ่ง perfect แข็งแรงมากนับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้ายกขึ้น ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้าหายใจออกแตะกลับไปใหม่ทำอีกครั้ง ลงไปลงไปอาสนะก่อนหายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกประสานมือที่ฝ่าเท้าเลยค่ะประสานมือนะคะถ้าใครมีความสามารถให้ไปจับข้อมือไว้ลูกมาปางจับข้อมือสิลูก ถึงไหมลูก หายใจเข้ายกอกลูกหายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงไป ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้ายืดเหยียดกระดูกสันหลัง หายใจออกยกขาและแขนขึ้นยกขึ้นเลยยกขาขึ้นสู่โพสบอดเยี่ยม ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า lower back lower back เยี่ยมค้างท่านับหนึ่ง lower back แบบนั้นเลยสุดยอดเลยนับสองพี่พรโรยนิดนึง เยี่ยมนับสาม นับสี่ และหายใจเข้าโพสบอดค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และหายใจออก lower back ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และหายใจเข้ายกขึ้นพอดบอดค้างท่านับหนึ่งอิสลาดวันนับสอง นับสามนับสี่และห้าจากนั้นนอนหงายท้องไปสู่ศพอาสนะ โอเค พื้นไว้ โอเคหายใจเข้าวาดมือพนมสูงค่ะ หายใจออกหนึ่งมือวางพื้นหนึ่งมือจับปลายเท้า พลิกบิดลำตัวด้านข้าง มองผ่านใต้รักแร้สู่เพดานเยี่ยม ตันเก่งมากเลยนะคะพัฒนาท่วงท่าได้เยี่ยมจริงๆค้างท่านับหนึ่ง ท่าสวยมากค่ะ นับสอง perfect มากเลยคุณน้อง นับสาม น้องมิ้นไม่เป็นไรนะลูกนับสี่ และห้าหายใจเข้ายืดเหยียดกระดูกสันหลังค่ะ หายใจออกวางแขนข้างลำตัว จากนั้นยกมาเอามือจับส้นเท้ายกขามาหายใจเข้าเข่าตึงศอกตรง ทำท่าอย่างนั้นไปก่อน สวยค่ะหนึ่งมือวางหน้าตักนะคะถึงจะสง่างาม หายใจออกเก็บหน้าท้องวางหน้าผากชิดเข่าแบบนั้นแหละเยี่ยม ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าจากนั้นฉีกขาออกไป ค้างท่าก่อนค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าจากนั้นสูดนาลายลงสูง ยก บิดไป เหยียด ค้างท่านับหนึ่ง ประกบฝ่าเท้าไว้จะได้ทรงตัวดีๆนับสองเก่งมากเลยค่ะพี่พรแบบนั้นเลยบิดอีกค่ะเยี่ยมมาก นับสาม นับสี่ และห้าวางลง
มีพี่บอก